เฮ็ดโจ๊กแบบ easy easy จากข้าวเหลือแต่มื้อคืนเฮ็ดง่ายๆแบบเฮ็ดอยู่บ้านก็ได้เฮ็ดอยู่หอก็ดี เริ่มจากต้มน้ำใส่ผงปรุงรสจักหน่อย บุบกระเทียมใส่ไปสองกีบอีกกีบหนึ่งซอยไว้แล้วก็มาซอยผักชีเอารากมันใส่ในน้ำต้มระหว่างนี้เฮาก็ปรุงรสหมูสับใส่ผงปรุงรสใส่ผักชีใส่กระเทียมสับน้ำตาลจักหน่อยหรือปรุงรสตามชอบไปเลย ปั้นๆแล้วก็เอาไปใส่ในหม้อที่เฮาต้มน้ำไว้จ้าแล้วก็ไปเตรียมตัวโจ๊กต่อเอ้ยใส่เครื่องปั่นอเนกประสงค์ของ Simplus ขนาด หกร้อยมิลลิลิตรน้องโตเล็กแต่ว่าแจ๋วมีใบมีดสแตนเลสถอดทำความสะอาดก็ง่ายเสียงกระเบาใส่เข้าลงไปแล้วก็เอาน้ำซุปใส่จักหน่อยแล้วก็ปั่นจ้าเครื่องนี้สิปั่นน้ำผลไม้ปั่นน้ำแข็งก็ได้คือกันเด้อปั่นได้แฮงดีเหมาะสำหรับเด็กหอคนรุ่นใหม่ดีไซน์ก็น่ารักมินิมอลใส่งานก็ง่ายรับประกันหนึ่งปีที่สำคัญ Simplus ถ้าพังบ่ต้องรอส่งซ่อมเพิ่นเปลี่ยนให้ใหม่เลยเด้อกะทำการเคี่ยวโจ๊กไปจักบืดก็สิได้โจ๊กข้นๆแบบนี้แล้วก็ใส่ต้นหอมขิงซอยซอสพริกไทยแล้วแต่มักเลยได้เวลาสวบสวบเข้าไปก็ระวังมันฮ้อนเด้อ